สวัสดีครับเซลชาครับผมวันนี้เราจะมาติดเครื่อง CB500X กันนะครับวันนี้ อยู่กับสีเขียวครับ2022 CB500X ครับเขียวเป็นเขียวดำนะครับ ให้ชมรอบคันกันก่อนครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียว ลูกค้าจากจังหวัดชัยนาทนะครับนะฮะ โปรไม่รอแล้วครับขอขี่ก่อนครับนี่ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบนะครับ รับรถวันนี้เลยโหตอนเย็นเลย นะฮะเดี๋ยวไปจัดส่งให้ที่ชัยนาทครับวันนี้พามาติดเครื่องกันก่อนครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนี่ ดูหน้าจอหน้าปัดก่อนครับ นะหน้าจอก็ยังเหมือนเดิมนะครับกับปี 2019 20 21 นะครับดูไฟหน้าซะก่อน นี่ ไฟหน้าครับ โอ้โห ไฟหน้าปรับใหม่ครับไฟต่ำจะอยู่สองข้างนะครับไฟสูงจะอยู่ด้านกลางเดี๋ยวมาดูไฟสูงกันก่อนครับไฟสูงนี่ โอเคไฟสูงอย่างนี้เลยโอ้โหสว่างมากครับ สว่างตาแตกอะครับแน่ สวยงามครับแล้วก็มีไฟหรี่ติดให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ โช้คหัวกลับครับ ดิสเบรกคู่ด้านหน้านะครับเป็น double piston นะครับลูกสูบ2ลูกสูบทั้งสองข้างนะครับของนิชชินนะครับ ให้ความหนึบนะฮะกว่าเดิม ท่อนี่ ไอ้ตรงกันความร้อนตรงนี้จะหายไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับผม นี่ฮะไฟท้ายยังเหมือนเดิมนะครับ สวิงอาร์มใหม่ครับ นี่สวิงอาร์มอันนี้ช่างได้เช็คนะครับตรวจสอบ PDI ก่อนส่งมอบนะครับผม ต้องวิ่งก่อนด้วยนะครับเช็คระบบเครื่องเช็คเบรกเช็คทุกอย่างครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกันก่อนครับ นี่ฮะ ฟังเสียงรอบเดินเบาก่อนนะครับนี่ สวยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง เร่งรอบกันสักหน่อยนะครับ ท่านที่อยากจะฟังเสียงรถจริงๆก็ใส่หูฟังฟังได้เลยนะครับ นะฮะ โช้คโชว่าแบบ SFFBP หรือ Separate Function Fork Big Piston นะครับ เป็น ลูกสูบขนาดใหญ่นะฮะโช้คหัวกลับลูกสูบขนาดใหญ่แยกแบบแยกอิสระครับ นี่ฮะ สีเขียวสวยงามครับ เขียวดำนะครับ เหมือนเขียวทหารนะครับผม สีตามนี้เลยนะครับ กล้องผมไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ฮะจะเป็นสีนี้เลยแล้วก็แถบสติ๊กเกอร์สีเขียวตรงถังน้ำมันนี้อันนี้เคลือบนะครับ จะเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็เคลือบแลกเกอร์เลยนะครับอันนี้จะลอกไม่ได้นะครับผมสติ๊กเกอร์นี้ลอกได้นะฮะอันนี้เป็นสีดำเงานะฮะส่วนกลางถังจะเป็นสีดำเงานะครับ รอบข้างจะเป็นสีเขียวครับนะ ราคาเท่าเดิมนะครับ 224,900 บาทครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็โทรสอบถามเข้ามาได้ครับ 090-888-4653 นะฮะ เบรกนี่ บอกได้เลยครับว่าหนึบกว่าเดิมแน่นอนครับ โอเค นะฮะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซลชาด้วยนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมเผื่อมีคนสนใจยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้เลยครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ